สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย นายนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ออกแถลงการณ์สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยให้ความเห็นข้อกฎหมายระบุว่าตามที่ได้เกิดประเด็นถกเถียงกรณีนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกยื่นคำร้องกล่าวหาว่าเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม เพราะถือหุ้นของ ITV ซึ่งประกอบกิจการสื่ออันอาจนำไปสู่การถอดถอนและมีผลกระทบทางกฎหมายหลายประเด็นนั้น สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยมีความเห็นดังนี้ ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการถือหุ้น ITV เป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม จะมีผลทางกฎหมายต่อการดำรงตำแหน่งของหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นการเฉพาะตัวเท่านั้นได้แก่ถูกถอดถอนจากการเป็นสสของการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจะต้องถูกเรียกเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งและเงินอื่นๆที่ได้ไปจากการดำรงตำแหน่งคืนแต่จะไม่กระทบต่อกิจการที่ได้กระทำไปก่อนพ้นตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง นอกจากนี้ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีลักษณะต้องห้ามมิให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเช่นสสของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขาดคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ หก อันจะทำให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถดำรงตำแหน่งสสและนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ ส่วนการที่มีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวอาจมีผลกระทบต่อการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคนั้นเห็นว่าการที่บุคคลใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งจะไม่มีผลกระทบต่อบุคคลภายนอกและกิจการที่บุคคลนั้นได้กระทำไปโดยสุจริตในขณะดำรงตำแหน่งเช่นกรณีสสหรือรัฐมนตรีเป็นต้นตามนัยยะของรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ดังนั้นกิจการที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้กระทำไปในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเช่นการลงชื่อส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคก้าวไกลจึงมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายไม่ถูกกระทบเพราะการขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามของหัวหน้าพรรคแต่อย่างใด จึงไม่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งใหม่ตามที่หลายฝ่ายมีความวิตกจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าว ก่อนหน้านี้นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนายนรินทพงศ์จีนาภักดิ์ออกแถลงการณ์สมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ระบุว่าตามที่สังคมไทยเกิดกรณีถกเถียงเกี่ยวกับความเหมาะสมของผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยมีการอ้างเหตุผลที่มีลักษณะเป็นการบิดเบือนจนอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของสาธารณชน สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยจึงขอเรียนข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรมีประธานสภาคนหนึ่งและรองประธานสภาหนึ่งคนหรือสองคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากสมาชิกตามมติของสภาและดำรงตำแหน่งจนสิ้นอายุของสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ประธานสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่ดำเนินกิจการของสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับของสภาและต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นการที่พรรคการเมืองบางพรรคอ้างว่าจะต้องให้คนของพรรคตนดำรงตำแหน่งเพื่อผลักดันร่างกฎหมายสำคัญจึงเป็นการบิดเบือนเพราะการบรรจุวาระการพิจารณาร่างกฎหมายจะต้องเป็นไปตามลำดับของร่างกฎหมายที่ได้ยื่นต่อสภาส่วนการเสนอวาระไม่อาจกระทำได้ยกเว้นเป็นมติของที่ประชุมสภาประธานจึงไม่มีอำนาจบรรจุหรือเลื่อนวาระหรือใช้ดุลยพินิจได้ตามใจชอบ ส่วนการประชุมเพื่อลงมติเลือกตั้งผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันเป็นการประชุมรัฐสภานั้นสามารถเสนอชื่อได้จนกว่าจะได้รับการเลือกและหากรัฐสภาให้ความเห็นชอบด้วยเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงให้ผู้ใดดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จึงไม่อาจสลับเอารายชื่อบุคคลอื่นขึ้นทูลเกล้าได้ตามที่สื่อมวลชนบางสำนักนำเสนอ โดยที่รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ บัญญัติให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภาจึงเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่งเพราะเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยของประเทศอันเป็นตำแหน่งที่เป็นทั้งสัญลักษณ์และหน้าตาของประเทศดังนั้นผู้ที่ควรได้รับการเสนอชื่อจึงควรมีความเหมาะสมทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิรวมทั้งต้องได้รับการยอมรับทั้งจากสสของพรรคการเมืองอื่นและจากสวเพราะจะต้องทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมของทุกฝ่ายมิได้เป็นเพียงประธานของพรรคการเมืองที่เสนอชื่อเท่านั้นการเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งจึงควรคำนึงถึงการยอมรับจากทุกฝ่ายและประโยชน์สูงสุดของประเทศ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ